บรรยากาศที่วัดนาป่าพงวันนี้คึกคักค่ะ ลูกศิษย์ไม่หวั่นข่าวเช้า เดินหน้าเข้าวัดทำบุญเป็นจำนวนมากค่ะ บรรยากาศที่วัดนาป่าพงอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ช่วงเช้าที่ผ่านมามีญาติโยมและลูกศิษย์เดินทางไปทำบุญถวายภัตตาหารเช้าเป็นจำนวนมากค่ะ พระอาจารย์ครึกฤทธิ์เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง ซึ่งตกเป็นกระแสข่าวเช้าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงลงมานำสวดมนต์ทำวัดเช้า และแสดงพระธรรมเทศนาแก่พระสงฆ์และญาติโยมตามปกติค่ะ ทีมข่าว Workpoint ได้พูดคุยกับลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ยืนยันว่าเงินทำบุญบริจาคเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิพุทธโคตรเพียงช่องทางเดียว ไม่มีการใช้บัญชีส่วนตัวของพระอาจารย์ และส่วนตัวเคยโอนเงินทำบุญหลายครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทตามกำลังศรัทธา ลูกศิษย์รายนี้ระบุว่าตลอดเวลาที่มาวัดไม่เคยเห็นพระอาจารย์ใกล้ชิดสีกาเลยสักครั้งและย้ำว่าการมาวัดในวันนี้มีเป้าหมายเพื่อปฏิบัติธรรมและสร้างบุญ ไม่ได้มีเจตนามาจับผิดหรือตรวจสอบพระอาจารย์ค่ะ และนี่คือ Short News ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม ออนไลน์ค่ะ